สวัสดีค่ะ ชื่อครูณัฐนิชาพัฒนานิพัฒน์นะคะ สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหนองยาป้องอุดมนานะคะ ก็อยากจะมานำเสนอเกี่ยวกับการที่ทางโรงเรียนนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการกับ TSQP B นะคะ เป็นโครงการสนับสนุนการพัฒนาครูและโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นของเราเป็นรุ่นที่ 2 นะคะ ก็พอผอ.แจ้งนะคะ ว่าทางโรงเรียนจะเข้าร่วมโครงการนี้ให้คุณครูทุกระดับชั้นศึกษาแล้วก็สอนในรูปแบบของโครงการนี้นะคะ ซึ่งเป็นการสอนแบบ Active Learning นะคะ ตาม 6 กระบวนการ 6 ขั้นตอนนะคะ ของ OECD นะคะ ซึ่งพอศึกษารายละเอียดดูแล้วนะคะ ก็คิดว่า แอบคิดในใจนะคะว่าก็หนักอยู่เหมือนกันนะ เราจะทำได้ไหมนะคะ เพราะว่าเราก็ติดการสอนแบบเดิมๆใช่ไหมคะ แต่พอศึกษาอย่างเดียวไม่พอผอ.กระตุ้นค่ะ ผอ.ก็ช่วยกระตุ้นนะคะ ว่าทำหรือยัง ระดมความคิดเด็กหรือยัง ทำ Force Connection หรือยัง ถามเด็กๆหรือยังว่าสนใจอะไร มีปัญหาอะไร อะไรเงี้ย ให้ดึงความคิดของเด็กๆออกมานะคะ เราก็เลยต้องเริ่มทำนะคะ เพราะว่าผอ.กระตุ้นแล้วนะคะ ก็พอเริ่มทำกันนะคะ จากเราคิดว่า เอ๊ะ เด็กป.1 จะตอบเราได้ไหม แค่เขาจะคิดออกไหม เมื่อก่อนแค่ถามเขาในชั้นเรียน เรายังรอคำตอบไม่ได้เลย ใช่ไหมคะ แบบ ทำไมเธอไม่ตอบครูเนี่ย ครูถามไป ครูสอนไปเมื่อกี้เองเนี่ย คำตอบก็อยู่ในนั้น ทำไมเธอพูดไม่ได้ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่อันเนี้ยอันนี้เป็นนิสัยที่เสียอย่างหนึ่งของเราเลยนะคะ ที่เราจะต้องปรับนะคะ เพราะว่าเราไม่เช่นนั้นเราจะดึงศักยภาพของเด็กออกมาไม่ได้เลยนะคะ ก็พอร่วมกับโครงการนี้เราก็ลองฝึกทำนะคะ ทีละขั้นตอนนะคะ ตาม 6 process ของที่มีอยู่นะคะ ก็เริ่มทำ เด็กๆสามารถตอบเราได้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราปล่อยอิสระทางความคิดนะคะ ไม่ คือรู้สึกผิด แอบรู้สึกผิดเลยค่ะว่าเราเนี่ยปิดกั้นความคิดเด็กเหมือนกันนะคะ แต่พอลองทำแบบนี้นะคะ เด็กสามารถคิดสามารถตอบ สามารถช่วยกันนะคะ คือทำอะไรด้วยตนเองได้หลายๆอย่างที่เราไม่คิดว่าป.1 ของเราจะทำได้นะคะ ก็ป.1 ก็เรียนไปหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นนะคะ สับปะรดคลุกฝุ่นนะคะ อันนี้เด็กๆสนุก เด็กๆได้กินได้ลองขายนะคะ สับปะรดคลุกฝุ่นเสร็จเราก็มาเกี่ยวกับสื่อการสอนนะคะ เพราะว่าเด็กๆบอกว่าพอเรียนเรื่องสับปะรดคลุกฝุ่นคือครูทำสื่อเยอะ เด็กเด็กอยากได้อะไรเงี้ย อยากให้มีสอนแบบมีสื่อเยอะๆ ก็เลยอันนี้เราก็มา Force Connection กันใหม่นะคะ แล้วก็ได้เป็นสื่อการสอนมาหลายๆชิ้นนะคะ เช่น ในวิชาภาษาไทยนะคะ การแต่งประโยคเด็กก็คิดคำแล้วก็เอามาทำเป็นบัตรคำทำอะไรเองนะคะ เคลือบสติกเกอร์เอง ซึ่งครูก็ไม่คิดว่าเด็กจะเคลือบได้นะคะ เพราะว่ามันก็ยากอยู่ใช่ไหมคะ ครูก็ลองสาธิตเคลือบให้ดู พอหลังจากนั้นให้เด็กลองเคลือบเอง มือเราเนี่ยอยากจะไปช่วยมากเลยนะคะ แต่ไม่ต้องเลยค่ะ เด็กทำได้นะคะ ครั้งแรกอาจจะผิดพลาด แต่ครั้งต่อไปเขาจะทำได้ เขาจะจำค่ะ เพราะเขาได้ฝึกปฏิบัติเองแล้วนะคะ เขาก็จะจำแม่น เชื่อว่าหลายๆโครงการ หลายๆโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเด็กนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าเด็กมีความสุขขึ้นจากการที่ได้เรียนนะคะ พอเข้าโครงการไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ทำไปเรื่อยๆหลายๆ เด็กปฏิบัติไปเรื่อยๆในหลายๆหน่วยการเรียนรู้เนี่ยค่ะ ตอนนี้ป.1 เด็ดมากเลยค่ะ คือมาบอกครูว่าครูคะ หนูอยากทำไอ้นี่ หนูสอนเพื่อนได้ไหม ครูยังไม่เคยสอนเลยอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อ่ะโอเคได้ค่ะ ครูก็จะไม่ปิดกั้นความคิดของเด็ก ให้เด็กเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไร เราก็บอกเขานะคะ อ่ะโอเคได้ หนูเตรียมอุปกรณ์หนูเอามาสอนเพื่อนเองเลยนะ ครูจะไม่ยุ่งนะคะ นอกจากให้ครูช่วยนิดๆหน่อยๆได้ แต่หนูต้องทำเองนะคะ ซึ่งเด็กๆตอนนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้จะมี2เรื่องนะคะ หลังจากที่ครูพูดไปนะคะ จะมี2เรื่องที่เด็กๆ คลิปของเด็กๆทำโชว์นะคะ ก็คือ การทำผ้ามัดย้อมนะคะ แล้วก็การทำรถจากขวดพลาสติก ซึ่งเขาเตรียมอุปกรณ์มาสอนเพื่อนเอง และหลังจากสอนเพื่อนแล้วเนี่ย ครูก็จะคุยกับเด็กๆต่อว่าอยากทำแบบนี้ไหมนะคะ แล้วก็จะให้เด็กๆเอามาทำ แล้วก็ผ่านกระบวนการสอนของเพื่อนนี่แหละค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวรอชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรวิทย์ธนทรเพียรเดช ชื่อเล่นชื่ออุ้มครับ วันนี้ผมมาประดิษฐ์รถขวดน้ำครับ มีขวดน้ำ มีฝาขวดน้ำ มีกรรไกร มีกาวร้อน มีตะเกียบ มีไฟ แช็ก มีกรรไกร อันดับแรกตัดขวดน้ำครับ ตัดเสร็จแล้วจะได้รูปร่างแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่2เจาะรูเพื่อทำล้อกันครับ ให้คุณครูจุดไฟให้หน่อยครับ
ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ จุดไฟที่ไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ จุดเพื่ออะไรคะ แล้วทำไมหนูไม่จุดเองคะลูก จุดไม่เป็น นอกจากจุดไม่เป็นแล้วเป็นยังไงอีกคะเด็กๆ ถ้าเราจุดไฟเองเป็นไง จำไม่มืออันตรายไหมคะ อันตรายเนาะอันนี้อุ้มดูให้แล้วลองทำให้เพื่อนๆดูค่ะ เจาะยังไงคะเจาะตรงไหนบ้างให้เพื่อนๆจับไหม ให้เพื่อนๆจับหน่อย ปิดพัดลมตัวนี้หน่อยได้ไหมคะ อันนี้น้องอุ้มเคยทำหรือยังคะ ยังไม่เคยแล้วดูที่ไหนมาคะที่ไหนคะ อ๋อดูพี่ทำ คิดว่าเราน่าจะทำได้ใช่ไหมคะ ดูนะดูอุ้มนะคะ ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย อุ้มจี้เบาๆก่อน ได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้วต่อไปค่ะอีกข้างหนึ่ง ดูเพื่อนเพื่อนจี้ได้ป่ะดูสิ ต่อไประวังโดนมือเพื่อนค่ะ น้ำชาจับตรงนี้เดี๋ยวได้ให้ดู อย่ามือระวัง ถ้าให้เด็กๆทำถ้าอุ้มชวนเพื่อนๆทำเพื่อนทำได้ไหมคะเนี่ย ลอง ได้อีกแล้ว ต่อไปเลยค่ะมือเพื่อน ดูนะคะ ไปไหมคะอ๋อได้อีกแล้วเอาดับทูบก่อน ทูบเป่าแล้วดับไหมไม่ทำยังไงดีคะ ใช้น้ำถ้าไม่ใช้น้ำล่ะ กดลงกับพื้นใช่ไหมคะโอเคค่ะดูเพื่อนทำต่อ
ต่อไปเราก็จะเอาไม้ใส่เพื่อทำล้อกันนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำล้อกันนะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่ล้อกันแล้วนะครับ ตอนนี้รถของเราก็วิ่งได้แล้วนะครับพอเพื่อนๆทำเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ตกแต่งให้สวยงามตามใจชอบได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นการทำผ้ามัดย้อมนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะทั้งการทำผ้ามัดย้อมนะคะ และการทำรถของเล่นจากขวดพลาสติก ไม่ได้บรรจุนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ครูและนักเรียน ร่วมกันออกแบบหน่วยการเรียนรู้และทำ Force Connection มาตั้งแต่แรกนะคะ แต่เป็นอีกหนึ่งสิ่งการเรียนรู้ใหม่นะคะ ที่นักเรียนเสนอขึ้นมา นักเรียนอยากทำนะคะ นักเรียนอยากสอนเพื่อน นักเรียนอยากให้เพื่อนทำ นักเรียนอยากโชว์ให้ครูเห็นก็แล้วแต่นะคะ คุณครูในระดับชั้นป.1 ก็ลงความเห็นกันว่าโอเค นักเรียนอยากทำ เราให้ทำค่ะ โดยใช้นะคะคาบของลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ คาบแนะแนว คาบลูกเสือ คาบชุมนุมนะคะ แล้วก็ในส่วนของคาบเรียนของแต่ละคุณครูแต่ละท่านที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้เอาไปบรรจุไว้ในหน่วยการเรียนรู้ของ 13 หน่วยตั้งแต่แรกนะคะ แล้วเราก็ดูค่ะว่าแต่ละขั้นตอนการทำของเด็กๆ แต่ละขั้นตอนการสอนของเด็กๆนะคะ สามารถเอาไปเชื่อมโยงกับวิชาไหนได้ เชื่อมโยงกับตัวชี้วัดไหนได้นะคะ เราก็เก็บไปใส่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชี้วัดที่ยังขาด หรือตัวชี้วัดที่เกินที่ทำไปแล้วนะคะ เราก็ใส่ด้วยค่ะ เพราะเราถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้ของเด็กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่านักเรียนคนเก่งของเราที่จะมาสอนผ้ามัดย้อมเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนวัฒน์พุทธหวนทองนะครับ ชื่อเล่นชื่อกายครับ วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆทำเสื้อมัดย้อมครับ ของชิ้นแรก ของเราก็คือ เสื้อสีขาวครับ ของชิ้นที่สองของเราก็คือ สีย้อมผ้าครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆจะเอากี่สีนะครับ ต่อไปก็คือ ยางครับ ยางเราจะใช้4เส้นนะครับ แล้วก็ ชิ้นต่อไปของเราก็คือน้ำครับ แก้วน้ำเอาไว้ผสมสีนะครับ แล้วของชิ้นที่4ของเรานั่นก็คือกระมังครับ เราต้องใส่น้ำเพื่อเอาเสื้อใส่เข้าไปให้แฉะก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาเสื้อเนี่ยมามัดกับยางครับ แล้วเราก็เอาสีเนี่ยมาเหยาะๆลงไปในนี้นะครับ แล้วก็เอา เสื้อเนี่ยที่เรามัดไว้สีเหยาะแล้ว เอามาใส่กระมังครับ แล้วเรารอสัก 15 นาทีครับ แล้วเราก็เอาขึ้นมาครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำข้างนอกนะครับ เพราะเดี๋ยวห้องเรียนเรามันจะเลอะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ลำดับแรกเราต้องเอาชุดเนี่ยไปแช่ น้ำก่อนนะครับ แล้วก็ปิด เพื่อนๆต้องบิดน้ำให้หมดเลยนะครับ พอเราปิดเสร็จแล้วเราก็กางออกครับ แล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้ครับ เอามาวางไว้ที่ว่างๆที่โต๊ะของเพื่อนๆเลย แล้วเพื่อนๆก็บิดที่คอครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มัด แล้ว ผมมัดไม่ค่อยได้ครับ แล้ว ชวนเพื่อนมาหนึ่งคนได้ไหม
ได้ค่ะ
เราผูกเชือก เชือก แล้วพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็จะมาผสมสีกันก่อนนะครับ แรกเราต้องตักสีมาไว้ในน้ำที่เรา เอาไว้อยู่นะครับ เพื่อนๆจะเอาสีอะไรเพื่อนๆก็ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เอาสีส้ม แล้วเราก็จะมาคนนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะเอาสีมาเหยาะใส่เสื้อที่เราทำไว้เนี่ย เราก็จะมาใส่สีกันเลยนะครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ แล้วอย่าเสียงดังนะครับ ไม่เป็นไรสลับสีคนละด้านด้วย เราเหยาะสีเสร็จแล้ว เราก็จะเอาเสื้อที่เรา ลงสีไปแล้ว เอาไปแช่สัก15 นาทีนะครับ แล้วเราก็จะเอาเสื้อขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับก็คือ เสื้อของเรานะครับ ที่เราเอาไปย้อมสีมานะครับ
เป็นยังไงไหมคะ สวยไหม เพื่อนๆอยากทำเหมือนกายไหมคะ โอ
ชอบ้มาก
สวยมากเลย แล้วทำไงต่อคะพี่กาย
แล้วเราก็จะเอาไปตากนะครับเพราะสีเรายังเพราะน้ำเรายังไม่แห้งนะครับ มาหยด ไปทำที่บ้านลองดูได้เลย
เอาไปตักแล้วก็เอามาใส่นะ เราจะเอาไปตักแล้วก็เอามาใส่
เป็นไงบ้างครับสำหรับเสื้อมัดย้อมของผม มันสวยงามมากเลยใช่ไหมครับ จะชวนเพื่อนๆมาทำกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆป.1 ของเราน่ารักใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางโครงการ TSQP นะคะ ที่เข้ามาช่วยพัฒนาศักยภาพของครูนะคะ ช่วยทำให้ครูกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีการสอนแบบเดิมๆของตัวเองนะคะ ทำให้เด็กนะคะ ซึ่งมันส่งผลตรงแก่เด็กนักเรียนของเรานะคะ ทำให้เด็กเนี่ยมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะ ในการที่เด็กมีความสุขกับการเรียนรู้ เพราะเชื่อว่าพอเด็กมีความสุข เด็กก็จะรับอะไรได้เยอะนะคะ เด็กกล้าคิดกล้าแสดงออก มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากขึ้นเลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆโรงเรียนก็จะสัมผัสได้นะคะ ถ้าเข้าร่วมโครงการจะสัมผัสได้เลยว่าเด็กเราเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผอ.สุริยามนตรีภักดิ์นะคะ ที่ช่วยนะคะผลักดันกระตุ้นนะคะ ให้เราฮึดให้เราสู้นะคะ ให้เราสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ จากที่ตอนแรกไม่เข้าใจนะคะผอ.ก็ศึกษาหาข้อมูลมาประชุมปรึกษาหารืออะไรกันนะคะทำให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Q Code นะคะทั้ง3ท่านนะคะ ที่ คอยดูแลนะคะแล้วก็ ป้อนข้อมูลความรู้ต่างๆให้กับพวกเรานะคะค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ